สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ isoon Channel นะครับ วันนี้ในที่สุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถปิดดีลลิซานโดมาร์ติเนสได้สำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับ หลังจากที่แฟนๆแมนยูไนเต็ดนะครับจิตตกกันมาอย่างยาวนานนะครับกับข่าวของแฟรงกี้เดยอง ซึ่งจนแล้วจนรอดก็ยังไม่สามารถปิดดีลได้สักทีนะครับค้างมาจะ สอง เดือนแล้ว แล้วก็หลังจากคว้าตัวไทเรลมาลาเซียนะครับก็ยังไม่มีการเสริมทัพอะไรปรากฏขึ้นมานะครับแม้จะปิดดีลคริสเตียนอีริกเซนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับมีข่าวดีในที่สุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถปิดดีลตกลงค่าตัวกับอาแจกได้สำเร็จนะครับสำหรับตัวของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับที่ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งเขาคนนี้ก็เป็นลูกทีมเก่าของเอริกเทนฮากที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมด้วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสียวๆนะครับว่าเขาจะเลือกแมนยูหรืออาร์เซนอลนะครับเพราะว่ามีอาร์เซนอลเข้ามาร่วมแจมนะครับแต่ว่าสุดท้ายลิซานโดก็ชัดเจนมาตลอดนะครับว่าอยากไปแมนยูไนเต็ดและอาร์เซนอลก็ถอนตัวไปนะครับจากนั้นกระแสก็โหมมาตลอดครับจนในที่สุดวันนี้ครับปิดดีลได้สำเร็จแล้วโดยการปิดดีลลิซานโดมาร์ติเนสครั้งนี้นะครับได้รับการผลักดันจากเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์นะครับ ซี อี โอ อาแจกแล้วก็ตำนานของแมนยูไนเต็ดนะครับทำให้ดีลนี้สำเร็จราบรื่นไปอย่างรวดเร็วนะครับเหลือแค่การตรวจร่างกายของลิซานโดมาร์ติเนสเท่านั้นนะครับซึ่งก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโดยลิซานโดนะครับเป็นผู้เล่นที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับทั้งเซนเตอร์แบ็กซ้ายแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับนะครับแถมยังไปแก้ขัดในตำแหน่งแบ็กขวาได้บางครั้งบางคราวอีกด้วยนะครับโดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับลิซานโดมาร์ติเนสครับลงเล่นให้อาแจกทั้งหมด สามสิบหก นัดนะครับรวมทุกถ้วยหลักๆก็คือเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ครับก็คิดว่าเอริกเทนฮากก็คงจะเอามาเป็นเซนเตอร์นะครับหลักแต่ก็สามารถโยกไปเล่นตำแหน่งอื่นเวลาฉุกเฉินได้เช่นกันนะครับโดยลิซานโดมาร์ติเนสนั้นนะครับยังมีประสบการณ์ระดับชาติด้วยนะครับโดยเขาเป็นผู้เล่นทีมชาติอาร์เจนตินานะครับรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาไปทั้งสิ้น เจ็ด นัดนะครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์โคปาอเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับเอาละครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าการผจญภัยครั้งใหม่ของลิซานโดมาร์ติเนสนะครับในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเขาไม่มีปัญหาในการตรวจร่างกายจะเป็นยังไงบ้างนะครับและเขาจะมาเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ได้หรือเปล่านะครับเราก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ